สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ทำมาเป็นตัวคลิปเปรียบเทียบให้ดูบ่อยกันแล้วนะครับ เพราะนั้นในคลิปนี้เนี่ยอันขอมานำเสนอตัวรถ 2 รุ่นที่เป็นค่ายเดียวกัน เป็นตัวเหมือนกัน แต่มีความพิเศษแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับอันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรถในคลิปนี้กันดูก่อนครับ อันขอเอามาแนะนำ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบ ให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันในคลิปนี้ นั่นก็คือจะเป็นเจ้า Mitsubishi Triton นะครับ ตัว 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ฝั่งที่อยู่ด้านซ้ายมืออันเนี่ยจะเป็นตัว 5 ขอหรือว่าตัว standard ขับ 4 ที่เราเห็นกันตามทั่วไป แต่ฝั่งที่อยู่ขวามืออันเนี่ยตัวนี้มันจะเป็น rare item ครับ นั่นคือจะเป็นหัวเดี่ยวขับเคลื่อน 4 ล้อ เกียร์ออโต้ 4 ขอ 2 คันนี้เกียร์เหมือนกันครับ เป็นออโต้ทั้งคู่ ซึ่งอย่างในปัจจุบันตอนนี้รถทั้ง 2 คันนี้ต้องมีการ pre-order นะครับ ซึ่งถ้าเกิดอย่างส่วนใหญ่เนี่ยเราไปดูตามโชว์รูมไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด มันจะไม่ได้มีการผลิตสต็อกตัวรถออกมาให้เราได้เป็นเจ้าของเลยเดี๋ยวนั้น อาจจะต้องมีการรอรถกันอยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดอย่างรอรถแบบนานๆเลยก็จะเป็นตัวฝั่งทางด้านขวามืออันก็คือจะเป็น4ขอตัวนี้นะฮะคราวนี้เนี่ยเราจะเริ่มไล่ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าความแตกต่างเปรียบเทียบให้เห็นแบบชัดๆนะครับ ถ้าเกิดอย่างตัวที่เป็น standard หรือว่า 5 ขอปกติ จะเป็นสีดำด้านเห็นไหมครับ กระจังหน้าแก้ม แล้วก็ตัวชุดด้านล่าง ตรงนี้คือจะเป็นตัวสีดำด้านหมดเลย ยกเว้นแต่โลโก้ที่เป็นโครเมียมนะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์เรียวยาวสวยคม คือต้องยอมรับว่าไททันเนี่ยทำไฟออกมาสวยทั้งรถเก๋งและก็ตัวรถกระบะ อันนี้คือจะเป็นตัวธรรมดา แต่ถ้าเกิดพอมาเป็นตัวสี่ขอปุ๊บ จะเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวแก้มด้านหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้าน นะครับ โลโก้โครเมียมเหมือนกัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกัน ไม่ได้มีความแตกต่างกันอะไร แบบ เด่นๆมากนะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวสีอะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนถ้าเกิดอย่างตัดหมอกไม่ได้มีการใส่มาให้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ตัวคันนี้จะเป็น 4 ขอนะครับ ตัวนี้จะเป็น 5 ขอรถ standard ปกติทั่วไปที่เราเห็นกัน อันนี้ก็คือจะเป็นความแตกต่างระหว่างตัวด้านหน้า คราวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะถามว่ามีในจุดอื่นอีกไหม มีนะครับ งั้นอันจะพาดูเป็นแบบตัวปกติก่อนนะ ก็คือจะเป็นตัว 5 ขอแบบนี้ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับ เกียร์ออโต้อันมีล้อแม็กแถมให้ด้วยนะ 4 วงแล้วก็ยางใหม่ 4 เส้น นะครับ คันนี้ จะเป็นตัว 5 ขอหรือว่าตัว standard นะฮะอันเน้นย้ำเลย คือถ้าเกิดอย่างตัวเกียร์ออโต้เนี่ยมันจะเป็นตัวเบาะแยกแบบนี้นะฮะเราจะเรียกว่าเป็นตัวเบาะแยก 50 ต่อ 50 เพราะว่าการใส่วางฐานเกียร์มาเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่กว่านะครับคราวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าออโต้จะมีเป็นแบบขั้นบันได และก็โหมด shift up shift down มาให้นะครับส่วนอีกหนึ่งจุดที่สำคัญรถปีใหม่ๆต้องมีเหมือนกันหมดตอนนี้นั่นคือตัวระบบ diff lock ไฟฟ้า นะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อเป็นพาร์ทไทม์เหมือนเดิมแต่สิ่งที่ต้องเพิ่มมาก็คือจะเป็น diff lock ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้รถทุกรุ่นปัจจุบันมีกันหมดแล้วถ้าเกิดเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะฮะเครื่องเล่น CD วิดีโอ MP3 ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ตัวกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า Traction Control จะอยู่ฝั่งทางด้านขวามือนะหรือว่าฝั่งคนขับตรงนี้นะครับส่วนระบบขับ4เนี่ยก็จะมีเป็น 2H ก็คือขับ 2 ปกติแล้วก็ตัว4 High แล้วก็ตัว4 Low แค่นี้มันจะไม่เหมือนกับ4ประตูตัวสูงที่มันมี 4 LLC อะไรอย่างแบบนี้นะครับคราวนี้อาจจะให้ดูตัวด้านท้ายต่อบ้าง กระจกเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะคือไททันเนี่ยการทำตะขอมามันจะไม่เหมือนกับรถรุ่นอื่นเห็นไหมครับมันจะเป็นการลากยาวเหมือนกับ สร้างตะขอขึ้นมา2ชั้นนั่นคือจะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยโค้งตะขอขึ้นมาอีกทีหนึ่งซึ่งมันจะไม่เหมือนกับตัวรถรุ่นอื่นนะฮะเหมือนกับการทำตะขอตรงเนี้ยใช้2ขั้นตอนนะครับแล้วก็ด้านท้ายเหมือนกันฮะแต่มันจะเป็นตัวตะขอยาวแบบสั้นนะครับโลโก้ทุกอย่างอะไรพวกนี้อยู่ครบหมดนะฮะแล้วก็แม็กไลเนอร์เป็นของเดิมนี่คือความยาวของตัวรถ5ขอหรือว่า standard ปกติทั่วไป เราอาจจะมองด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นแบบชัดเจนเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดยืนอยู่ในตำแหน่งด้านหน้าเอียงนิดนึงมันจะเห็นได้เลยว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับส่วนตัวช่วงลงช่วงล่างอะไรพวกนี้ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยแทบจะเหมือนกันแบบเด๊ะๆเพียงแต่ว่าเน้นหลักๆนั่นก็คือการที่มันเป็นตัว5ขอกับการที่มันเป็นตัว4ขอแค่นั้นเองนะครับคราวนี้พามาดูตัว4ขอบ้าง ถ้าเกิดเรายืนเทียบกันแบบจริงๆ ช่วงของไฟ กระบะของ4ขอจะอยู่ในตำแหน่งประมาณนี้พอดี จะอยู่ในตำแหน่งประมาณนี้พอดีนะฮะแต่ถ้าเกิดเอาให้ชัวร์ตรงนี้เดี๋ยวต้องใช้ตลับเมตรวัดอีกรอบหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่ด้านท้ายมีเหมือนกันนั่นคือในเรื่องของโลโก้แต่อย่างหนึ่งที่ไม่เห็นมีเห็นไหมฮะว่าคืออะไรนั่นคือตัวตะขอไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าจะเป็นตัวด้านท้ายไม่มีการทำตะขอไม่มีการสร้างตะขอขึ้นมาอันนี้คือในส่วนของกระบะนะครับคราวนี้รถพวก4ขอเนี่ยมันไม่มีแม็กไลเนอร์ อันนี้หลายคนน่าจะเข้าใจและหลายคนน่าจะไม่ทราบ ถามว่าทำไมถึงไม่มีแม็ก liner เพราะว่าแม็ก liner มันต้องสั่งตัดพิเศษครับ มันจะเป็นของยี่ห้อไหนของแบรนด์ไหนก็ได้ แต่ความยาวปกติมันจะมีให้กับตัวรถกระบะ5ขอ มันไม่ได้สร้างมาเพื่อใส่กับตัวรถกระบะ4ขอ เพราะนั้นพอเวลาเราออก4ขอเนี่ยบางคันจะไม่มีแม็ก liner มา ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่ามันต้องไปซื้อไปสั่งทำใหม่ของรถแต่ละรุ่นตอนนั้นๆ เป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนคันนี้เนี่ยก็มีชุดแต่งให้ล้อแม็กลูกโม่ ยางดีเซนติ all terrain นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัว sport bar นะ หรือว่าเหล็กค้ำนะฮะด้านท้ายแบบนี้ ก็สมสง่าราศีกับตัวขับเคลื่อน4ล้อ มีแบบนี้หลายคนก็ happy ครับ คราวนี้ต้องดูภายในแดนจะไปอยู่ฝั่งโน้น มันอาจจะเป็นจุดที่ไม่ได้ใหญ่มากเหมือนกับพวกแบบอย่าง 7 ที่นั่งที่มีการ change หรือว่ายังไม่ change ภายในสำหรับคันนี้นะครับ สิ่งที่เหมือนกันก็เกือบจะทุกประการ จริงๆ ตอนแรกเราคิดว่าถ้าเกิดตัว4ขอเนี่ยจะเป็นจอ touch screen มาให้ แต่ไม่ใช่ก็จะเป็นเครื่องเล่น CD วิดีโอ MP3 แบบธรรมดา แอร์อนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะตำแหน่งของไฟพามา USB ทุกอย่างเหมือนกันหมด เกียร์ก็จะเป็นออโต้แบบขั้นบันไดก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบขับ 4 ที่เป็นแบบปรับไฟฟ้าตรงนี้ก็จะเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีครับ นั่นก็คือจะเป็นตัว diff lock ไฟฟ้า เป็นตัว diff lock ไฟฟ้าที่อยู่ในตำแหน่งนี้ คันตัวปกติจะมี diff lock แต่คัน 4 ขอจะไม่มี diff lock นะฮะ traction control มีไหม traction control มีหรือเปล่า traction control ไม่มีนะฮะ traction control ไม่ได้มีการติดตั้งมาให้กับตัว 4 ขอ เพราะนั้น 2 อย่างที่แตกต่างกันในเรื่องตัวออปชันนั่นก็คือ diff lock และตัว traction control นะครับ ส่วนในเรื่องตัวการนั่งโดยสารทุกอย่างเหมือนกันหมด ตะคงตะขอนะฮะมือจับนะครับเสา A คู่หน้ามีมาให้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรและเหมือนกันหมดแอร์แบ็กทุกอย่างครบหมดระบบเบรก ABS นะฮะแล้วก็ตำแหน่งของตัวเกียร์แสดงบนจอกลางของมาตรวัดเรือนไมล์คราวนี้อันจะสรุปให้ฟังแบบนี้ครับ คราวนี้อันขออนุญาตมาสรุปให้ฟังแบบนี้ คือแต่ละท่านเนี่ยการใช้งานอาจจะไม่ได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าต้องเป็นตัว 5 ขอตลอดไป ไม่ใช่ว่าต้องเป็นตัว 4 ขอตลอดไป แต่สำหรับ 2 คันนี้เนี่ยสภาพสวยมาก อันนี้ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่ารถสภาพสวยมาก บางคนอาจจะใช้ในสวนในไร่ จะเป็นแบบอย่างปกติพวกนี้ที่เราต้องการในเรื่องของออปชั่น diff lock ด้วยก็ได้ แต่ 2 คันนี้ที่เหมือนก็คือจะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่า เราต้องการจะใช้งานในเชิงธุรกิจ หรือว่าบางคนอาจจะมีธุรกิจส่วนตัว มันต้องการความกระทัดรัดปราดเปรียวขึ้นมากว่าเดิมหน่อยนึง อันก็จะแนะนำเป็นตัว 4 ขอแบบนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่เราดูไปมันไม่มี diff lock มันไม่มี traction control เพราะว่าความปราดเปรียวและความกระทัดรัดของ 4 ขอ มันจะมีมากกว่าตัว 5 ขอ เพราะนั้นสิ่งที่ใส่เหมือนกันได้นั่นคือจะเป็นตัวระบบขับเคลื่อน4ล้อ มันจะเป็นแบบนี้ครับ แต่ถามว่าราคาป้ายแดงทั้ง2คันนี้แตกต่างกันหรือไม่ แตกต่างกันอย่างชัดเจน อย่างที่บอกนะฮะนี่มันจะนับว่าเป็นตัวรถ rare item ซึ่งส่วนมากเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องมีการรอรถหรือว่าต้อง pre-order รถในการจอง ไม่ใช่แค่ 1 2 3 แต่อาจจะเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดอย่าง 5 ขอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือออโต้มีสิทธิ์ที่จะมีตามในโชว์รูมป้ายแดง แต่ออโต้อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนกับตัวเกียร์ธรรมดานะครับ2คันนี้นะ ถ้าเกิดที่ปฏิพัทธ์ออโต้ขายนะฮะตัว 5 ขอนี่จะเป็นรถปี 2021 529,000 บาท ตัวนี้นะครับ 529,000 ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูราคาป้ายแดงตัวนี้เท่ากับรีโว่ 2.8 นะ 700,000 กับอีก 4,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัว 4 ขอมันจะมีความพิเศษมากกว่า มันจะมีราคาที่สูง up ขึ้นไปนะฮะ ตัวนี้เราตั้งราคาขาย 599,000 บาท ตัวนี้ไมล์หลักหมื่นสำหรับตัว 5 ขอหรือว่ารถ standard แต่ถ้าเกิดเป็นตัว 4 ขอไมล์ 6,000 โลนะครับ นั้นในการใช้งานแบบไหนบอกอันปรึกษาอันได้นะฮะอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมยังไงใส่ตู้ใส่คอกอะไรอย่างพวกนี้บอกอันได้ปรึกษาฟรีเดี๋ยวตรงนี้อันให้คำแนะนำให้นะครับไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือคันนี้2คันนี้มีความพิเศษในตัวมันเองอยู่แล้วใครที่หาหัวเดียวขับเคลื่อน4ล้ออยู่ยังหาที่ไหนไม่ได้มาเอาที่ปฏิพัทธ์ออโต้ดีกว่านะครับเพราะนั้นถ้าเกิดสนใจก็ 0891104954 ครับ 0891104954 ฮะสองคันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่พี่ๆท่านใดเพื่อนๆท่านใดอยู่ในจังหวัดไหนจองร้อยเดียวพร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศโทรติดต่ออันด่วนเลยนะครับ